สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลภัสรินทร์ จิระอนันต์กุล อยู่อนุบาลสามโรงเรียนโพธิสารศึกษา วันนี้น้องอิมจะมาเล่านิทานเรื่อง โมโมทาโร่ ขอขอบคุณผู้เรียบเรียง โดยคุณชายฤทธิ์ศรีเลิศฤทธิ์ ภาพประกอบโดยคุณณฤมล ตนะวันสมบัติ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับฟังได้เลยค่ะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว คุณตากับคุณยายก็อยู่กันเหงาเหงานะคะ วันหนึ่ง คุณยายก็ซักผ้า ส่วนคุณตาก็ไปตัดฟืน พอคุณยายซักผ้าไปเพลินๆนะคะ ก็เห็นลูกท้อใหญ่มากหันไปเห็น ลูกท้อใหญ่ใหญ่ลอยมาตามไหนก็ไม่รู้ คุณยายก็เลยบิดผ้า แล้วก็ไปวางในกระมังไว้ก่อน แล้วก็เอาไม้เขี่ยๆลงมาอุ้มเข้าบ้านบอกอุ้ยนกโมกอุ้ยนกนกนก ก็เปิดประตูเข้าไป คุณยายก็ลืมวางลูกท้อเพราะคุณยายแก่แล้วก็ถือค้างไว้ คุณตาก็มาพอดี คุณตาบอกว่านี่ลูกท้อเหรอเนี่ยมันเยอะขนาดนี้ มันจะอร่อยไหม แม่บอกอร่อยสิอร่อยสิทำไมจะไม่อร่อย อร่อยมากด้วย คุณตาบอกจริงเหรอจริงเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอกเนาะคุณยายบอกถ้าไม่เชื่อใช่ไหมฉันจะป้อนให้ คุณตาบอกไม่กิน ทะเลาะกันพอทะเลาะกันเสร็จลูกท้อก็ตกดังเพลาะพอตกดังเพลาะก็มีเด็กร้องแง่แง่แง่ คุณยายตกใจคุณตาตกใจ คุณยายก็เลยตั้งชื่อโมโมทาโร่ พอโมโมทาโร่โต ก็อยากไปผจญภัยแห่งใหญ่ ก็รีบแต่งตัวเร็วไวกลัวไม่ทันเวลา โมโมทาโร่ก็มีธงทำจากกระดาษมาเลยนี่ธงของโมโมทาโร่สวยไหม เนี่ยเวลถือธงไว้ สัญลักษณ์ แล้วก็มีพัดของเด็กญี่ปุ่น พัดแล้วก็มีดาบ ดาบฟันชึ่งชึ่ง คุณตากับคุณยายก็เป็นห่วงกลัวหิวตอนกลางวันกับตอนค่ำก็เลยทำอาหารห่อใส่ไว้ นี่คืออาหารเช้าดูสิสวยมาก คุณยายคุณตากับคุณยายบอกกินเถอะกินเถอะ จะได้ไม่หิวตอนไป แล้วโมโมทาโร่ก็เชื่อฟังทานอาหาร แต่งตัว แล้วก็เดิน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 ไป แต่โมโมทาโร่ก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะไปกับหมา หมาตัวนี้ชื่อว่าส้มเป็น หมาส้มแป้นก็เห่าใหญ่เลย พอไปเสร็จ ก็ไปเจอ เจ้าลิงจ๋อ เจ้าลิงจ๋อบอกว่ามาบ้านฉันทำไมฉันจะกัดเลยนะ แล้ว หมาส้มแป้นบอกว่ามากอดฉันสิ ฉันจะให้เจ้าของฉันน่ะเอาดาบฟันเธอเลยนะ แล้ว เจ้าลิงก็บอกว่ามาสิฉันก็จะได้กัดเจ้าของเธอไปเลย แล้วเจ้าหมาก็บอกว่ามากัดเจ้าของฉันสิฉันก็จะได้กัดเอา โมโมทาโร่ก็บอกหยุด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  stop stop ฉันมีขนมอร่อยอร่อยให้มานี่สิมานี่สิก็เลยหยิบขนมมาทั้งสองเม็ด แล้วก็ป้อนให้แล้วก็บอก หมาส้มแป้นกับลิงจ๋อบอกว่าให้คืนดีกันนะ เดี๋ยวโมโมทาโร่จะพาส้มแป้นลิงจ๋อไปเที่ยวผจญภัยกับโมโมทาโร่นะ แล้วก็เชื่อฟัง เดินไปกับโมโมทาโร่เห็นไหมคะนี่คืนดีกันแล้ว แล้วพอเดินไปเดินไปเดินไปก็ไปเจอเจ้าไก่ฟ้าเจ้าไก่ฟ้าบอกว่า นี่ สวัสดีสวัสดีนะจ้าโมโมทาโร่ แล้วโมโมทาโร่บอกว่าสวัสดีไก่ฟ้าไก่ฟ้า เนี่ยเจ้าไก่ฟ้าบอกว่า ถ้าพวกเจ้าเดินตรงไป จะเจอ ถ้ำเจ้ายักษ์ที่เจ้ายักษ์ขโมยสมบัติของชาวบ้านเขาไป แล้วโมโมทาโร่หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่กลัวหรอกพวกยักษ์พวกนี้ฉันจะไปต่อสู้ แล้วเจ้าไก่ฟ้าก็บอกว่าฉันขอไปด้วยนะ โมโมทาโร่ให้ไป แล้วโมโมทาโร่ก็ไปพายเรือ พายเรือแล้วโมโมทาโร่ก็บอกไก่ฟ้าบอกว่านี่ไก่ฟ้าไปแง้มประตูดูนะว่าเจ้ายักษ์หลับหรือยังแล้วถ้าเจ้ายักษ์หลับแล้วช่วยส่งสัญญาณเจ้าไก่ฟ้าก็บิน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 ไปแง้มประตูดูแล้วเห็นเจ้ายักษ์หลับแล้วก็ ปิดประตู แล้วก็มาส่งสัญญาณคือปิดพุบพุบพุบโมโมทาโร่ก็ลงจากเรือ หมาส้มแป้นลิงจ๋อก็ลงจากเรือ แล้วก็เปิดประตูเข้าไปโมโมจับยักษ์ใหญ่ ลิงกับไก่จับยักษ์เล็ก เจ้าหมาจับยักษ์เด็กๆพวกเราตัวเล็กชนะยักษ์ใหญ่ เย้ ชนะแล้ว แล้วโมโมทาโร่ก็บอกท่านยักษ์สีแดงบอกว่า นี่ท่านยักษ์สีแดง เหลือท่านคนเดียวแล้วแหละที่ยังไม่ตาย ถ้าท่านไม่กลับตัวเป็นคนดี ก็จะจะจะตายเหมือนเพื่อนเพื่อน แล้วท่านยักษ์ก็รู้สึกเสียใจบอกว่าฉันยอมแล้วฉันยอมแล้วฉันไม่อยากตายเหมือนเพื่อนเพื่อนยักษ์ฉันอยากมีชีวิตอยู่ฉันขอกลับตัวเป็นคนดีได้ไหมให้อภัยฉันหน่อยได้ไหม โมโมทาโร่ก็บอกว่าฉันให้อภัยฉันให้อภัยงั้นฉันขอของของชาวบ้านเขาคืนนะ เนี่ยเจ้ายักษ์สีแดงก็บอกว่าโอเค แล้วก็ไปให้ชาวบ้านเขาแล้วก็ไปเล่าให้คุณตากับคุณยายฟังว่าวันเนี้ยไปไปเจอภัยเจออะไรบ้างไปทำอะไรบ้างแล้วก็ของพวกเนี้ยก็ชาวบ้านก็ได้ไปหมดแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักและความสามัคคีและความปองดองจะนำไปสู่ความสำเร็จนิทานโมโมทาโร่จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ